โอเคครับเมื่อกี้แจ้งเบื้องต้นทีนี้เป็นคลิปคอมเมนต์เห็นไหมครับมันก็จะดาวน์โหลดไปได้ด้วย <laughs> แล้วผมก็มาเพราะไฟล์มันใหญ่ครับแต่วิธีนี้มันอธิบายพร้อมภาพไงครับมันเขียนก็ได้สเก็ตมือช่วยก็ได้ใช่ไหมครับผมก็เลยว่า เดี๋ยวผมถ้าผมขึ้นรูปว่าสเก็ตคอมเมนต์อยู่แสดงว่ามันขั้นตอนโหลดบ้างขั้นตอนกำลังเขียนสเก็ตอยู่นะครับทีนี้มาดูงานของนุนะครับ งานของนรนุเนี่ยมีการพัฒนานะครับ มีการพัฒนาค่อนข้าง โอเคเลยนะครับดีใจสุดๆเลยนะครับเห็น การทำงานผลงานออกมาเยอะๆกับการพัฒนามันคนละอย่างกันนะครับ ใช่ไหมฮะการพัฒนาคือการก้าวไปข้างหน้าเหมือนเรียนป .1 แต่เรียนบ่อยๆเนี่ย ไม่ได้แต่ซ้ำชั้นอย่างเงี้ยมันก็ได้ความรู้อยู่ป .1 ใช่ไหมครับป .2 เป็นไงครับจะขึ้นได้ก็ต้องสอบก็ต้องเข้าใจก็ต้องยากของโจทย์ป .2 ถ้าเราเรียนเราจำเป็นต้องสอบ หรือไม่ก็จำเป็นต้องเรียนรู้เพื่อขึ้นชั้นต่อไปหรือ step ต่อไปใช่ไหมครับแต่การที่เรา อยู่ป .1 นานๆเนี่ยผมว่ามันคือเราไม่ได้พัฒนาแต่เรากำลังทำสิ่งเดิมซ้ำๆอยู่ซ้ำๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ก็อย่างที่ว่าผมมีประสบการณ์ก่อนใช่ว่าผมเก่งกว่าเนาะที่จะมาแบบ ผมแค่รู้ก่อนเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าอะไรผมก็ใช้ประสบการณ์นั่นแหละครับมาบอกนักเรียนรุ่นต่อไปเหมือนแมงเม่าใช่ไหมครับแมงเม่าไม่บอกรุ่นต่อไปกันไงมันเลยทำให้บินเข้ากองไฟอยู่ทุกวันนี้ ของเราเป็นไงประสบการณ์ไปก่อนหลังจากนั้นก็เอามาบอกรุ่นต่อไปเพื่อเป็น วิธีเรียนให้คนรุ่นต่อไปไม่ต้องบินเข้าหรือให้คนรุ่นต่อไปเนี่ยมาพลิกแพลงสร้างเครื่องมือในการเรียนรู้ของตัวเองแยกออกไปนะครับทีนี้มาดูว่า ของนุนะครับ ผมก็มาดูติดตามนุทำงานเยอะมากนะครับก็เลยว่าเพราะนุทำงานเยอะแต่การก้าวขยับมันเลยช้ากว่าเพื่อนในกลุ่มที่พัฒนานะ ส่วนคนไม่ได้ส่งงานไม่ได้อะไรเงี้ยมันไม่รู้ไงคุณหนึ่งไม่รู้คุณหนึ่งเปรียบเทียบหมายถึงว่าในบรรดาเพื่อนที่ขึ้นป .2 นะนุอาจจะได้ตอนนี้นะ นุอาจจะได้เลขสอบเนี่ยที่ขึ้นชั้นกับเขาเนี่ย น้อยกว่าเพื่อนหน่อยเพราะว่าอะไรนุทำเยอะไงแต่นุพัฒนาตอนนั้นน่ะคือออกมาน้อย ใช่ไหมนุทำเยอะจริงแต่การก้าวพัฒนามันออกมาน้อย ของ ต่อไปนี้เรามาดูกันแต่ครูก็จะช่วยปรับแผน ให้นุทำเนี่ยเฉียบเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าบอกแล้วว่านักเรียนไม่ต้องวิ่งเข้าหาครูครูเนี่ยแหละจะวิ่งเข้าหานักเรียนเองไม่มี A B C D เป็นเกรด ไม่มี F เป็นเกรดนะครับเพราะว่าอะไรตั้ง F มาให้นักเรียนตกทำไมใช่ไหมครับมันทักษะความสามารถเนี่ยก็เลยว่า เดี๋ยวครูจะปรับจูนเข้าหานักเรียนด้วยการวางแผนวิเคราะห์เนี่ยดูประกอบแบบนี้แหละ นะครับ อย่างแรกก่อนก็ดูเห็นไหม ก็ดูการประกอบวิเคราะห์อย่างเช่นครูก็จะดูการพัฒนาของนุเนี่ยมันจำไม่ได้ก็ต้องมาใช้ข้อมูลอย่างเดิมเข้าดูด้วยนะครับ ดูเส้น ดูเทคนิคก็แรกๆก็เรื่อง ของแสงเงา ดูงาน กำลังเส้นการสักเส้นอะไรพวกนี้นุค่อนข้างดีมาดูสี แรกๆอันนี้เป็นชิ้นแรกๆนะครับ มาดูการจัด compose อย่างเงี้ยเห็นไหม compose ก็แรกๆก็ยังอันนั้นอยู่ใช่ไหมครับยังไม่ได้แน่นมากแต่การเทคนิคการอัดสีนะโอเค อันนี้มองไกลๆก็ยังเป็นไงครับมันยังแยก background กับตัวงานไม่ออกนะครับ พอมาปุ๊บก็จะดูประกอบแบบนี้ใช่ไหมครับ พอมาชิ้นนี้ปึก มองไกลๆก่อน compose ได้ compose คืออะไรนะครับ save ก่อน เนี่ยครูก็จะ save ปุ๊บแบบนี้ ใช่ไหมล่ะ หลังจากนั้นก็มาเขียน sketch comment นะครับ อย่างแรกก็จะซูมดูก่อนนะครับ ซูมดูงาน ยาชาหรือเปล่าเนาะทำไมแดงจัง นุ แบบนึงแหละนุถ้าลองพื้นปาดผิวนะ ครูแนะนำว่าอย่างเงี้ยมันเป็นสมมติว่าเนี่ยนุทำอันนี้คือไล่น้ำหนักเนี้ยนุไล่เฉพาะช่องนี้ไง ต้องการแสงเงานุ่มหรือต้องการรองพื้นถ้าเป็นครูครูรวบอย่างนี้เลยนะ คือไม่สนใจพวก detail แบบที่เป็นซอกแบบเนี้ย แล้วครูก็ทับปลาไปด้วยนะเพราะว่าอะไรมันจะได้ไม่มีขอบตรงนี้ เพราะว่าเราลองพื้นน้ำหนักอ่อนยังไงน้ำหนักอ่อนมันก็ไม่ทำอะไรมากกับน้ำหนักเข้มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องการระบายให้มันแน่นใช่ไหม นุต้อง อันนี้เลยสมมุติว่าครูต้องการเปิดผิวหรือลองน้ำหนักอ่อนนะครูจะไม่มาทำระวังขอบแบบนี้นะเพราะน้ำหนักอ่อนใช่ไหมครูจะทำแบบลักษณะปาดเป็นหน้าเข็มแบบนี้ ทับหนวดทับอะไรไปปุ๊บแล้วครูก็จะกากบาทลายเข็มสีเขียวอะ กากบาทสารกากบาทลายเข็มออกมาแบบนี้ ปุ๊บหลังจากนั้นสีน้ำเงินก็เก็บหน่อยนึงก็กากบาทอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็กว้างมาดูรายละเอียดสุดท้ายก็ใส่ดำร้อยก็อาจจะเก็บซอกเขี่ยๆอย่างเงี้ยแต่งคมนิดเดียว เนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่คือการไล่ออกมาถ้าเป็นน้ำหนัก ทีนี้แบ็กกลับ อันที่หนึ่งแหละก็คือในเรื่องของการรองพื้นเห็นไหมนุมีช่องกลายเป็นว่ามันบวมไงมันบวมด้วยเนี่ยมันเป็นช่องตรงขอบ นะครับมันเป็นช่องตรงขอบเพราะว่าสักไปแล้วบอกแล้วไงว่าสักปุ๊บมันจะบวมขึ้นใช่ไหมจึงเลือกเก็บขอบก่อนแล้วค่อยลงตรงข้างในไม่งั้นขอบจะลงยากมันจะบวมแล้วจะเป็นตึงๆขอบๆแบบนี้นะครับเดินเส้นเสร็จปุ๊บเก็บขอบก่อนเพราะขอบจะบวมพอมันบวมเสร็จมันก็จะเป็นแอ่งน้ำสองฝั่งแบบนี้ไงแต่ถ้าเรา ทำกลางก่อนปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นภูเขาแบบนี้ไงตรงนี้เก็บยากเลยครับ เสร็จเป็นตอนก่อนครับมันจะยาว ก็สต็อปก่อนเป็นตอน